สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวไทย ที่รับชมรายการ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงทั้งที่อยู่ในจังหวัดราชบุรี และก็ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ที่โครงการสำคัญ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง โครงการเดิน วิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง เจริญพระชนมพรรษาครบ หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนกิจกรรมของมหาวิทยาลัยนั้นจะจัด พร้อมกับที่ส่วนกลางนะฮะและก็ภูมิภาค ในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เรายังเปิดรับสมัคร ให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการวิ่ง ในระยะ สิบ กิโล ซึ่งมหาวิทยาลัยจัดเป็นรายการ ที่เป็นไปตามมาตรฐานโลกนะครับ ซึ่งสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะ วิ่ง สิบ กิโลนะระยะทางก็จะเป็นระยะทางที่ใช้ในการจัดแข่งขันจอมบึงมาราธอน ทุกท่านที่ วิ่งเข้าเส้นชัยนะครับ ท่านจะได้รับเหรียญเหมือนที่ผมสวมอยู่ในขณะนี้นะฮะ อันนี้เป็นเหรียญจอมบึงมาราธอน นะครับ ซึ่งก็จะมีตราสัญลักษณ์ของจอมบึงมาราธอนนะฮะ จะมอบให้ทุกท่าน ที่วิ่งเข้าเส้นชัยนะครับ และสำหรับท่านที่ วิ่งเข้าเส้นชัยในระยะ สิบ กิโลนะฮะ ตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่ ห้าสิบ อะไรก็จะมีของที่ระลึกพิเศษมอบให้ท่านนะครับ แต่ว่าทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน สาม กิโลนะฮะ วิ่ง สิบ กิโลเมตร และปั่น สิบ กิโลเมตร ท่านจะได้รับที่ระลึกนะครับ เป็น wristband สีเหลืองนะฮะ ซึ่งในนี้ก็จะบันทึกเหตุการณ์ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เหลือเวลาอีก เจ็ด วันนะฮะ ที่เราจะหมดเขตการรับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมกิจกรรมในปีมหามงคลปีนี้นะครับ